สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มละมันสาวนะครับ วันนี้เราจะมา ทำการเปลี่ยนกระบอกโช้คครับ ของ เวฟร้อยเอสครับนี่ครับ แต่ เหตุผลที่เปลี่ยนคือยางรั่วนะครับ เหตุผลที่ง่วงงอมาเลยแค่ยางรั่วเฉยโช้คก็ดีนะครับนี่โช้คผมกลึงมาครับ แต่มันจะแข็งหนืดๆนิดนึงครับผมใส่สปริงสองตัวข้างในมันเป็นรูปแบบที่แบบว่า ยุ่งยากมากครับเนี่ย ก็เนี่ยก็เด้งครับ นี่ครับรอยเห็นรอยไหมครับเนี่ยรอย เด้งอยู่นะครับ ตอนนี้ คือมันยาวครับ แต่ผมมีโช้คฮอนไอมียามาฮ่าสปาร์คร้อยสามห้าอยู่ทีนี้ผมตัด แกนโช้คมาแล้วครับสองนิ้ว ไว้ความยาวได้เลยครับนี่ เวฟเดิมๆยาวมากครับ เห็นไหมครับ ข้อแตกต่างระหว่างเวฟเดิมๆ เดิมคือกลึงนะครับอันนี้ก็สปาร์คร้อยสามห้า เดิมๆแต่ว่าตัดโช้คครับดูความสูงครับมันต่างกันประมาณอยู่ประมาณ นะครับ นะครับ ต่างกันอยู่ประมาณสองนิ้วนะครับ อันนี้ผมตัดแล้วนะครับอันนี้ยังไม่ตัด ทีนี้เวลาเวฟเนี่ยเวลาเราจะโหลดครับเราอยากโหลดหน้าครับ มันจะโหลดไม่ได้นะครับ เนี่ยมันจะโหลดแล้วมันจะติดใช่ไหมครับ เวลาเราใส่บางคนเราก็ต้องถอดอันนี้ออกครับเนี่ยเราต้องตัดตรงนี้ นะครับตัด มันจะมีครอบใช่ไหมครับเนี่ยมันจะมีครอบเราต้องตัด ทีนี้ผมก็ไม่ใส่เลยทีนี้เราจะใส่นี้ครับที่เตาตัดโช้คแล้วครับ มาดูว่าจะใส่ได้หรือเปล่า แต่ผมใส่คลิกไปแล้วน่าจะได้นะครับแต่ว่าดุมเนี่ย ลูกปืนดุมนะครับลูกปืนดุม หน้าเนี่ยมันจะใหญ่เท่ากับลูกปืนหลังของยามาฮ่าแต่ว่าดุมหน้ายามาฮ่าลูกปืนมันจะเล็กครับมันจะเป็นเพลาแบบนี้ครับมันจะเป็นเพลาเล็กขนาดนี้ครับนี่ครับ แต่ว่าเพลาหลัง เพลาหลังยามาฮ่ากับเพลา หน้าของยามาฮ่ามันเท่ากันครับ แต่ถ้าเป็นเพลาหลังของยามาฮ่ามันจะใหญ่กว่านี้อีกครับ อันนี้หน้าของยามาฮ่านี่หลังของยามาฮ่า แต่ว่ายามาฮ่าไอ้ถ้าถ้าฮอนด้าหน้าฮอนด้าจะเท่านี้แล้วก็หลังจะใหญ่กว่านี้ มันจะไม่เท่ากันแต่นี้ผมจะมาใส่เป็นหน้าอย่างเดียวนะครับ เอาหน้ายามาฮ่ามาใส่ฮอนด้า งงครับนี่งงไหมครับ อย่าเพิ่งงงนะครับผมก็พูดกลับไปกลับมา เผื่อ แล้วทีนี้เราจะมาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ ก็คือ ยามาฮ่าเนี่ย มันจะเป็นเนี่ยครับ มันจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ แล้วก็เป็น อันนี้ เป็นเกลียวข้างใน สำหรับโช้คของมันแต่ ฮอนด้า ครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเราจะใส่เนี่ยมันจะเป็นแค่เรานี่ครับ กดลงไปอย่างนี้ แต่โช้คนี้มันตายนะครับเดี๋ยวลองกดตัวนั้นดู นะครับ อ่านี่ก็เหมือนกันมันน่าจะไม่ตายแต่มันแข็งมากครับมันกดลงไปปุ๊บมันจะเป็นสลัก สลักอยู่ตรงนี้นะครับสลักอย่างนี้กดลงไปปุ๊บเป็นสลักแล้วก็พอสลักออกปุ๊บมันก็เด้งขึ้นมาเลยครับ แต่ตัวนี้ก็กดเหมือนกันครับเป็น แต่ว่ามันจะเป็นง่ายกว่าคือเป็นเกลียวครับ แต่เวลาใส่ อันนี้จะใส่ง่ายกว่าครับ Honda จะใส่ง่ายกว่าเพราะ Honda ใส่ขึ้นไปปุ๊บแล้วก็ขันมีร่องให้ขันเลยครับมันจะเป็นร่อง ร่องบักอย่างนี้ ให้ขันได้ แต่ว่าถ้าเป็นยามาฮ่าเนี่ย ไม่มีร่องแต่ว่ามันจะเป็นสายยากคือเราต้องสอดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ขันลงมา มันจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นบักของมันแทน มันจะใหญ่กว่า มันจะใหญ่กว่าช่องนี้ครับ เนี่ยมันจะใหญ่กว่าช่องนี้ ตัวนี้ก็คือเป็นบักให้เราขันเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นน็อตอย่างนี้ครับ น็อตตัวนี้ อันจริงมันก็แค่เข้าร่องเข้าร่องคือเข้าร่องนี้ครับเข้าร่องนี้ เราสามารถโหลดได้นะครับอันจริงเนี่ยตามหลักก็คือเข้าร่องนี้ปุ๊บมันก็จะล็อกไว้ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือล็อกบนหัวตรงนี้นะครับ นี่ครับคือเหล็กนะครับอันนี้ผมใส่ไปตัวหนึ่งแล้วครับตอนนี้ เราใส่ไปตัวหนึ่งแล้วนี่ครับแต่ยังไม่ขันแน่น ถ้าเราจะขันแน่นแล้วคือเราใส่สองข้างครับ แล้วเราก็ร้อยเพลาเข้าไป แล้วก็ขัน ตอนนี้ผมจะยังทดสอบว่า จะได้รื้อ คอนโซลออกหรือเปล่า รุ่นนี้มันจะทำยากตรงที่ว่ามันแคบครับมันแคบมันรื้อยาก ถ้าจะแต่งแต่ละทีนี่รื้อเกือบเกือบทั้งคันครับ ถามว่าไม่รื้อได้ไหมก็ไม่รื้อก็ได้ครับแต่มันจะขันยากถ้าเรารื้อก็คือมันจะขันสะดวกครับเพราะว่ามันไม่ติดมือ มือมันติดหมดเลยครับ เดี๋ยวมาดู ตอนใส่เลยครับ ครับนี่นะครับเราจะขันออกงี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวครับ มันจะเด้งหรือเปล่า ไม่มีกล้องครับไม่มีมือถือกล้องแป๊บนึงนะฮะ นี่ครับทุกคน ขันออกมาแล้วเป็นงี้ครับนี่ เป็นเกลียวแล้วครับ ไม่ระวังคือเด้งนะครับแต่ตอนนี้ผม เมื่อกี้เด้งพอดีครับ หมายถึงโช้คเด้งดีนะครับผมก็เลยเอาตัวนี้ แล้วจะได้โหลดเตี้ยๆด้วยครับเตี้ยมากๆแล้วมันจะโหลดหลังด้วยนะให้มันเตี้ยสุดไปเลย มันก็แต่งดีนะครับแต่ว่ามันนานแล้วครับคันนี้แต่งมาประมาณยี่สิบปีแล้วครับ ผมเพิ่งมาใส่คอนโซลใหม่ ใส่กาบนอกใหม่ครับเดี๋ยวเราจะมาดูครับ เป็นยังไงต่อไป เห็นไหมครับนี่ครับใส่ไปแล้วครับใส่เข้าไปแล้วก็ขัน ขันเกลียวมาครับเมื่อกี้ครับหกเหลี่ยมนะครับ ให้มันเป็นเหมือนข้างนี้ครับนี่ครับเหมือนข้างนี้ ขันจนจำครับแต่ว่ามันจะจับไม่ได้ครับมันจะหมุนตาม เราก็คือ นี่ครับเอาเพลานี่ครับสอดเข้าไปครับ นะครับ สอดผิดข้างเมื่อกี้เป็นฝั่งจับเบรกนะครับนี่ครับสอดอย่างนี้ครับ เพื่อไม่ให้มันดิ้นนั่นเองครับเราจะได้ขันแน่นๆได้ครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ขันนะฮะ เพราะว่ายังไม่มีมือจับอันนี้ครับเนี่ยครับ ครับจำแล้วครับตอนนี้แต่ยังไม่แน่นนะเราจะมา ใส่เพลา ถ้าเพลายามาฮ่า ถ้าเพลาฮอนด้านะครับเพลาฮอนด้าใส่ไม่ได้ครับมันจะใหญ่กว่ากันเฉพาะหน้านะครับ แต่ว่าถ้าเพลาหน้าของ ฮอนด้าน่ะจะเป็นเพลาหลังของยามาฮ่าได้นะครับ ล้อหลังอยู่ตรงนู้นครับผมไม่ได้เอามาให้ดูนะครับใส่ได้นี่ครับนี่เพลาหน้ามันเดิมของ Honda ใส่เป็นอย่างนี้ครับนี่ แต่ว่า มันจะเท่ากับเพลาหลังของยามาฮ่าครับ ประมาณว่าเป็นสปาร์คร้อยสามห้าครับมันจะเท่ากันอยู่ แต่ของเพลาหลังของ Honda ครับจะใหญ่กว่านี้ครับ สังเกตดูนะครับรถของท่าน ลูกปืนมันจะไม่เท่ากัน สักครู่ ผมบอกผิดไปนะครับมันดิ้นได้ครับ <laughs> นี่ครับเราต้องขันตัวนี้ให้มันแน่นก่อนแต่ทีนี้เราจะขันแน่นนี่เราคือเราต้องกะว่าเราจะโหลดเท่าไหร่นะครับแล้วค่อยขันข้างบน แต่ไม่ให้ดิ้นก็คือ เราก็คือขันไว้เพื่อ อ่าทดสอบว่ามันเท่ากันหรือเปล่านะครับ ข้างในมันสูงมันต่ำอย่างนี้ครับประมาณนี้ครับ ผมว่าผมน่าจะโหลดไม่ได้ครับเพราะว่าเราเอาขึ้นปุ๊บมันน่าจะติดเดี๋ยวผมจะโหลดดูดีๆครับ ชอบโหลด มาดูระยะเด้งมันดีกว่า ระยะเด้งมันน่าจะคืบหนึ่งผมจะเหลือให้มันเหลือนิ้วหนึ่งแล้วครับเนี่ยผมจะโหลดให้ประมาณนี้เลย อ่า ดูก่อนมันเลี้ยวได้เปล่า คือนี่ครับเราทดสอบดูว่ามันไม่ใช่เอาขึ้นแล้วเลี้ยวไม่ได้นะครับเลี้ยวก็คือมันจะติดคอนโซลนี่แหละครับพูดง่ายๆนี่ครับ หาตัวเราขึ้นไปปุ๊บติดขนาดไหน นี่ติดเปล่าติดหรือเปล่า มันถ้าขึ้นตรงนี้ติดเห็นไหมครับนี่ติดอย่างนี้ครับตรงนี้เขาขึ้นก็ติดอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้มันแตกเฉยๆครับปกติมันก็คือติดเนี่ย ผมจะลงให้มันเหลือ ได้มากที่สุด คือเหลือประมาณนิ้วหนึ่งนะครับประมาณนี้ โอ้ไม่น่าโหลดเยอะขนาดนั้นครับเอาสักครู่ครับรอโหลดก่อน ครับตอนนี้ก็ขันเสร็จแล้วครับนี่ ครับขันเสร็จแล้วครับ โหลดประมาณนิ้วกว่าๆครับ ครับดูครับเพลา อ่าติดเลยชิบหาย ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะมาดูว่าเราจะใส่ล้อได้เปล่าเพราะว่าถ้าใส่ล้อไม่ได้ก็คือมันจะติดเป็นบูทนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นสลักปกติคือมันจะใส่บางคนต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับนี่ แต่เราจะใส่บางคนรูเดิมมันครับนี่รูเบอร์โซนเอมันจะเป็นครับเป็นรูสามรูข้างบนนะครับ ของเวฟ มาดูครับ กี้กับโชว์ความโง่นะครับ <laughs> คือมันค่าถ้าหมุนเข้าไปปุ๊บมันจะติดตรงนี้ครับของ Honda ครับมันจะมีบักเลยครับ คือบางคนมันเดิมครับแต่ว่า โช้คมันไม่ใช่มันจะติดครับนี่ครับผมก็เลยหมุนแกนมันออกครับ กลับแกนมันก่อน แล้วปกติของ Honda เนี่ยส่วนมากมันอยู่หน้านิดหน่อยนะครับ อันนี้เหมือนจะยื่นมาแต่มันไม่เป็นไรครับมันก็มันแทบจะติดเลยครับอันนี้ต้องยื่น นี่ครับเข้าใจไหมครับปกติต้องหันเข้าข้างในอันนี้ผมหันออกข้างนอกเพื่อจะใส่เข้าไปก่อนแล้วก็หมุนเข้ามาใหม่ครับ มันแทบจะใส่ไม่ได้ครับนี่ครับดีแล้วมันใส่ได้พอดีครับ นี่ครับรถแต่งก็อย่างนี้ครับ เดิมๆไม่ชอบครับชอบแต่ง มาดูนะครับมันจะสำเร็จแล้วเป็นยังไงเปลี่ยนยางเรียบร้อยครับ คือทำล้ออะไรเฉยๆนะครับคันนี้ไม่ใช่อะไร ทำล้ออะไรเฉยๆนะครับไม่ได้ กะว่าทำดีเลย นะครับ อาจจะดูยากๆหน่อยนะครับเพราะว่า มือยังไม่ถนัดเพลาตรงนี้มันจะเป็น ดุม เอ่อสำหรับเรือนไม้นะฮะแต่ว่านี่ครับของ Honda ใหญ่ครับของ Yamaha เล็ก นะครับ นี่ครับ ฝั่งซ้ายมือเป็นของ Honda ครับคือคันนี้ ขวามือเป็นของ Yamaha นะ แต่ว่ารถเนี่ยเป็น Honda นะครับเราจะใส่สลับกันอาร์มก็เป็นของ Yamaha นะ ดูครับใส่เสร็จแล้วครับนี่มันจะเป็นเหลื่อมมาตรงนี้ครับปกติ มันจะเป็นรูน็อตถ้าเป็น พวกโซนิกหรือว่าร้อยสามห้าใส่ตรงนี้นะครับมันจะใส่น็อตตรงนี้ มันก็เลยมีตรงนี้ครับแต่ว่าของ Honda จะแต่ว่าพวกเวฟมันจะเป็นข้างบนนะครับ แต่ก็ใส่ได้อยู่นะครับนี่ เทคนิคเล็กๆนะครับ แต่ลองมาดูว่าจะแตกหรือเปล่าครับถ้าไม่เอาออกก็น่าจะแตกแน่นอนครับถ้ามันต่ำตรงนี้ครับ ขี่ไปเรื่อยไม่แน่ครับเพราะว่า โช้คมันเด้งครับแต่ตัวนี้มันตายเพราะว่าเป็นขันเป็นเข้ากับอันนี้ครับ ก็มีส่วนครับเดี๋ยวมาดูกัน ถ้ามันต่ำหรือมันแตกผมตัดแน่นอนครับ แต่น่าจะตัดแน่นอนครับ น่าจะอยู่ไม่ได้หรอกสรุปแล้วไม่ได้นะครับบิดเลยครับ ต้องตัดก่อนนะครับ ส่วนเพลาก็โอ้โห เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับน่าจะยากครับ ครับช่วงนี้ก็อยู่ในการทดสอบครับผมนี่ครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับ ได้ครับผมได้ วิ่งได้แน่นอนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ปิดคลิปเป็นกันไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม